นั่นล่ะได้อัน เขาสิโยนเงินให้นำไลฟ์สดเด้อค่ะเด้ออย่าพากันทีมกันไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อบางที่ผู้เพิ่นถูกใจเฮาเนาะผู้เพิ่นก็โยนเงินให้เด้อแม่หมูแม่เชม ทุกคนล่ะที่ผ่านอย่าถิ่มไลฟ์สดเด้อค่ะ คันหมู่เพิ่นใจดีเพิ่นก็โยนเงินให้สิบยี่สิบก็มีคุณค่าเบิด <coughs> ไปได้ไหมครับ เพราะว่าผมทักไปนะครับ โอ้ย ไปใส่ล่ะ น้องแดงเฮ็ดบ้านเราบ่ บ้านหยังจ้าบ้านอยู่อ่ะ เฮ็ดบ้านหยังจ้าแม่หมูเฮ็ดเฮียนอยู่นี่บ่ เฮ็ดเฮียนนี่ว่ะ ถ้าเป็นเฮียนนี่เฮียนนี่บ่ น้องแดงเฮ็ดบ้านเราบ่ ถ้าบ้านนี่บ่น้องเฮ็ดล่ะค่ะน้องเฮ็ดสร้างแต่พศยี่สิบสองล่ะค่ะนี่ บ้านหลังนี่สร้างแต่พศยี่สิบสองแล้วตั้งแต่น้องอายุยี่ ยี่สิบสองปีสร้างบ้านหลังนี้จ้ะ เดี๋ยวนี้ก็ได้ยี่สิบกว่าปีแล้วบ้านหลังนี้ น้องเฮ็ดเองค่ะบ้านเฮ็ดบ้านเองถ้าถามบ้านนี่นะ ถ้าถามบ้านนางนอนอยู่นี่นะ อันนี้น้องนั่งในบ้านอันสุเทียนน้องนั่งอยู่นอกบ้านคล้ายๆเป็นหมองนั่งเล่นมันสิโล่งหมองนอกบ้านยายแดงโล่ง อ๋อ บ่ทันเฮ็ด <laughs> เดี๋ยวรอ อ้ายรอหยังมาก่อนมันเป็นมุกหน้าบ้าน <coughs> มันเป็นมุกหน้าบ้านแม่หมูน้องกะ มันต้อง ขันน็อตออกแล้วก็ใส่กระเบื้องครอบเนาะมันเป็นหลังคาอันทรงสเปนแหม มันเฮ็ดยากน้องเฮ็ดบ่ได้มันเป็นหลังคาทรงสเปนน่ะ ทรงที่ว่า สามเหลี่ยมอ่ะ มันนี่ทั้งครอบมันออกเดี๋ยวนี้น้องก็จับอยู่ไว้ซื่อๆอันนั้นก็ถอนออกสิได้ซื้อแนวครอบมาใส่ใหม่ครอบสันมันน่ะจ้ะหน้าบ้านมันเป็นหน้าบ้านทรงสเปนหลังคาน่ะมันเฮ็ดยากน้องก็ไปจับ จับกระเบื้องมาปิดไว้ซื่อๆแต่บ่ได้ขัน ขันลงมากก็สิไปอีกปล่อยมันก่อนเดี๋ยวให้หมู่เพิ่นมาก่อนน้องก็ขึ้นไปได้อยู่แต่น้องเฮ็ดบ่เป็น มันต้องขันใส่ บัดนี้น้องสิเอาปูนโบกโบกขั้นมันโบกที่คู่มันน่ะ เอาปูนโบกเลยบ่ทันเฮ็ดจ้ะ โอ้บ้านน้องเมื่อนั้นน้องไข่มาแต่พูดล่ะแต่พายุพุ่นน่ะ สองร้อยหลังคาแหม่เมื่อวานนี่แหม่ ปึ๊ดเลย เขากะออกไปฮอดไม้บางคนออกไปไม้ของน้องออกกระเบื้องซื่อๆบางคนออกยกหลังคาออกเลยแหม พายุโซนร้อนเนาะอู้แห้ง เมื่อนั้นน่ะอยู่ข้างนอกบ่ได้เลยน้องต้องเข้ามาอยู่ในบ้านนี่ปิดหูรับตับใหม่ย่านหลายลมแห้งมื้อนั้น บ่เบิ่งหยัง บ่เปิดเบิ่งเลยสิแห้งได้ยินแต่บุ่มบุ่มอยู่ข้างนอกย่านหลาย คุณสุติมาก็ให้สติกเกอร์มา อ๋อจ้า เอาไว้ก่อนเพราะว่าน้องขันบ่เป็นน้องจับสั่งจับกระเบื้องครอบไว้คือเก่าซื่อๆมันแตกออกล่ะจ้าเอามาปิดกันซื่อๆคันฝนตกมาก็สิลงหันเบิดล่ะลงฝ้าลงฝ้ามันมีฝ้าเรียบ มันเฮ็ดยากมันเป็นหลังคาทรงสเปนแล้วมันมีสันคุ้มสันยาวสันยาวสันมันออกบัดนี้ บ่เฮ็ดหัวมันล่ะสร้างมัน อยู่มุกหน้าบ้านบ่ได้อยู่ในบ้านดอก รอผู้ชายมาก่อน ยายแดงขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อแม่หมูขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคอมเมนต์ยายแดงสิลงไลน์ค่ะถึงสิเฒ่าก็มีหัวใจ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณค่ะ สู้ๆเด้อขอลงไลน์ค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะบ๊ายบาย สู้ๆสู้ๆค่ะ